รถไฟฟ้ามีรถไฟฟ้าด้วย ตอนนี้เราอยู่หลงรักคาเฟ่ เออคลาสสิกสวย ยังไม่ถึงยังไม่ถึง หลักหมื่นหลักหมื่น กำลังจะถึง
เดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์สะเทินน้ำสะเทินบก เดี๋ยวจะแสน sub วันนี้
จะแสนก็วันนี้แหละถ้าน้องตามพี่อะ ปาดคลาสสิกอยู่เลยอะ คือตึกแบบคลาสสิกมากเพื่อนเพื่อน
แต่เขาบอกว่าน้ำท่วมนะเห็นไหมรอยน้ำท่วม
อ๋อเหรอน้ำมาจากไหน
น้ำจากแม่น้ำมูลไงนี่แม่น้ำมูลอยู่นี่
น้ำมูล เนี่ยพี่กุ้งขอบมันอะขอบ
เรือ
อ๋อ
แม่น้ำมูลอยู่นี่
โอ้จ้ะ
ซุ้มก๋วยเตี๋ยวเรือเขาจะเอามาตั้งตรงนู้น
อ๋อ
ยังไม่ใกล้ยังไม่เปิด
ยังไม่สำเร็จ
ยังไม่ได้เปิด
ไม่ก็ เป็นคนไม่เฉยๆกับก๋วยเตี๋ยว
อันนี้เป็นพิซซ่าทำสดๆที่นี่
โอ้พิซซ่า homemade
homemade
มีพิซซ่า homemade ด้วยค่ะ ใครที่เป็นสายพิซซ่าแต่เสียดายว่า
ไม่ได้ป้า made ไม่ได้ลุง made
เออ
homemade
เป็น homemade อุ้ยนั้นเรือน่ารักจังเลย
นั่นแหละจะเอาก๋วยเตี๋ยวเรือมาลง
โอ้ มีเรือกอนโดล่าเหรอ เออสวยสวยจริง เพิ่งเคยเข้ามานี่แหละ ไปพี่ปิ๊กคนอุบลพาเที่ยว
พี่กุ้งไอพี่ปุ้ยมาเล่าประวัติต่อสิพี่ปุ้ย
เฮ้ยมีมือ มีมือ ขอมือเธอหน่อย อันนี้ต้องประกอบเพลงขอมือเธอหน่อย
เดี๋ยววันนี้ก็มาชมบรรยากาศรอบๆก่อน
คุณต้องเดินคุณต้องเดินไปตรงนี้
แบบว่าไม่อยากโชว์ตัว
เกม ไม่ <laughs> อยากโชว์ตัว <laughs> เรือกอนโดล่า นี่ตรงตึกตรงตึกอุ้ยหลงรัก หลงรัก Coffee Roaster
ตอนนี้ เวลาที่ ดารานะคะซุปตาทั้งหลายมาเขาก็จะมายืนถ่ายกันมุมนี้นะคะมุมนี้เลย
เออมันคลาสสิกมากเลยนะเนี่ย
เขาก็จะไปยืนโพสท่ากันอยู่ตรงมุมท้ายรถ
อ่ะพี่ปิ๊กถือกล้องให้กุ้ง
ได้เลยค่ะ จ้ะ
ค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom 2365 วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะด้านหลังกุ้งก็คือหลงรักคาเฟ่ก็เป็นครั้งแรกของกุ้งที่มานะคะที่นี่ก็มี story ที่ ฟังแล้วก็ออกจะหลอนๆนิดนึงนะ <laughs> หลงรักคาเฟ่เดี๋ยวกุ้งเล่าให้ฟังว่าคืออะไรเดี๋ยวตามกุ้งมาดูความสวยงามของหลงรักคาเฟ่กันค่ะ
เดินเข้ามาปุ๊บแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
คือจุดแข็งเขาไอ้นี่เนาะเขาได้ ที่ร่มรื่น
ค่ะ
ต้นไม้ใหญ่เยอะ
ตรงนี้เคยเป็นโรงสีเก่ามาก่อน
เป็นโรงสี
ค่ะเป็นโรงสี แต่ตรงนี้เป็นบ้านพักโซนที่เราเห็นเมื่อกี้
เป็นแหล่งของ อ๋อ ในอนาคตจะมีอะไรเดอะมูนเหรอไลท์มูน
โรง อ่า แหล่งของฝาก
นี่จัดพิธีแต่งงานถ่ายภาพ wedding นอกสถานที่
อืม
นี่นะคะ
เอ๊ะ
ตรงนี้มีเรื่องเล่ามี story นะคะเพื่อนๆว่าตรงนี้เนี่ย แต่ก่อนเป็นโรงสีใช่ไหมคะ มีโรงสีแล้วที่ได้ที่ชื่อว่าหลงรักเนี่ย ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งที่เหมือนมีปัญหาเรื่องความรักค่ะ แล้วก็ได้ ก็คือ ทำร้ายตัวเองอกหัก พอไม่สมหวังในความรักอกหักก็เลย ได้ ผูกคอตายณสถานที่แห่งนี้ เจ้าของก็เลยเอา story ตรงเนี้ยค่ะ มาตั้งชื่อคาเฟ่ว่าหลงรักคาเฟ่นี่คือที่มาของคำว่าหลงรักค่ะ story อาจจะหลอนๆนิดนึงนะคะค่ะ
<chuckles> ใช่
เฮ้ยพี่ปิ๊กเดี๋ยวกุ้งจะเดินที่นี้นะ
จ๋า
แล้วพี่ปิ๊ก
แล้วยังไงต่อเจ้
เอามุมวายเลยค่ะ
วาย <chuckles> มีจุดห้าเหรอเจ้
คือกางเกงมันลื่นแล้วมันลื่นแต่ขึ้นมาแบบเสียวอยู่นะตอนเดินอ่ะ
เออทำไมกุ้งกล้าขึ้นพี่ไม่กล้าขึ้นนะน่ะ
พอตอนยืนแล้วมันโยกอ่ะ
<laughs> มันหลอนตรงนี้เอง
มันหลอนตรงนี้เอง
มันหลอนตรงนี้แหละตรงที่อยู่ในอุ้ง
แต่ว่าจุดนี้มันดีตรงที่มุมคือเห็นวิวน้ำมูล
อ๋อ
อันนั้นต้องเป็นตลาดใหญ่แน่ๆเลย
ตรงนี้จุดห้าอยู่นะ ใช่ตรงนั้นตลาดใหญ่
ใครที่ชอบถ่ายรูปก็ต้องมาแหละ แต่ว่าเราเข้ามาเนี่ยเรายังไม่ได้สั่งอะไรเลยนะ
วิจารณ์เนี่ยต้องวิ่งไม่ไหว เก็บภาพซูมอย่างนี้ให้ แล้วถ้าเรา ตรง action
ก็คือที่นี่มันสวยก็คือเน้นถ่ายมุมวาย อันนี้คือวาย มันจะเห็นบรรยากาศ รอบหมดเลย ค่ะ
แต่อากาศ
เออ สวย
เห็นปล่องตัวเนี้ยมองมา
อันนี้คือปล่องโรงสีนะคะเพื่อนๆตรงข้างหน้ากุ้งเดี๋ยวกุ้งโค้ดให้ แล้วปล่องอ๋อก็คือตรงนี้เป็นโรงสีเก่า และปล่องโรงสีก็ยังอยู่ ความสูงเนี่ยก็จะมีต้นไม้บัง แต่เพื่อนๆก็จะเห็นอยู่เนาะเนี่ย
ถ้าเรามองมาจากแม่น้ำมูลเราจะเห็น
เออแสดงว่าต่อไปตรงนี้จะมีเป็นแหล่ง ของฝาก ควรจะ
ไม่ร้อนเลยเย็นสบาย
เรามาถ่ายพรีเวดดิ้งกันไหมพี่ปิ๊ก
เออเราใส่ชุดไม่พร้อมเลยนะ
เจ๊นั่งได้อยู่ใช่ไหม นั่งได้อยู่ใช่ไหม อันนี้เป็น signature ของหลงรัก คือกันบ่จำ เพราะว่า memory card เต็ม บ่จำเลย ไหมคะ จ้าง นอนจ้างพี่ปิ๊กนอน10,000 ห้องนี้คลาสสิกมาก
ปล่อยแบบเก่าๆ เพราะประตูหน้าต่างอย่างนี้ถ้าเราติดแอร์ ปิดก็ได้นะ เลย มืดเลย